ล่าสมิง สวัสดีครับ บ้านหนองน้ำคำเป็นหมู่บ้านที่อยู่สงบร่มเย็นมานานนับสิบปี แต่ก็เกิดมีเหตุเดือดร้อนไปทั่วทั้งหมู่บ้านอย่างไม่คาดคิดขึ้นมา เมื่อมีเสือเข้ามาในหมู่บ้านในยามค่ำคืน และลากเอาวัวควายของชาวบ้านไปกิน ซึ่งเมื่อได้สำรวจดูในบริเวณคอกนั้น มีรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ผู้คนต่างพากันหวาดผวา นอนตาไม่หลับ ไม่เป็นอันทำมาหากิน และต่างก็พากันแปลกใจที่หลายปีแล้วไม่มีเสือเข้ามาในหมู่บ้าน และป่าแถวนี้ก็ถูกผู้คนบุกเบิกทำไร่จนสัตว์ป่าทั้งหลาย ต่างหายเข้าไปในป่าลึก จนยากที่จะเห็นออกมาเพ่นพ่านใกล้หมู่บ้านในปัจจุบัน คืนวันหนึ่งประมาณห้าทุ่ม ในยามหน้าหนาวเดือนธันวาคม ขณะที่พรานอาจกับเพื่อนพรานอีกสองสามคนกลับมาจากการออกล่าสัตว์ในเวลากลางคืน ขณะที่กำลังเดินผ่านบ้านของผู้ใหญ่อ่าง ได้แลเห็นผู้ใหญ่อ่างกำลังนั่งผิงไฟอยู่ลานหน้าบ้าน จึงได้พากันแวะเข้าไปนั่งคุยด้วย ผู้ใหญ่อ่างเมื่อแลเห็นก็ร้องทักทายด้วยความคุ้นเคยกัน อ้าว มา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 พรานอาจ มานั่งผิงไฟก่อน หนาวออกอย่างนี้ยังพากันออกล่าสัตว์ในกลางคืนอีกได้อีกนะ เป็นข้าคงไม่ไหวแน่ว่ะ เป็นไงเข้าท่าไหม ก็ได้กระต่ายกับไก่ป่านะผู้ใหญ่ สัตว์ใหญ่ๆหายหน้าไปหมด คงพากันเข้าไปในป่าลึกกันหมดนะ พรานอาจตอบพร้อมกับเดินเข้านั่งยองๆ พลางยื่นมือที่หนาวสั่นเข้าไปรับไออุ่นจากกองไฟ ซึ่งพรรคพวกก็พากันตามเข้าไปนั่งล้อมวงรอบกองไฟด้วยความเหน็บหนาว แล้วนั่งสนทนาพาทีเรื่องราวจิปาถะจนล่วงเลยไปหกทุ่มกว่าๆ ในขณะที่สนทนากันเพลินๆเหมือนจะไม่มีใครง่วง เพราะคุ้นเคยกับความเป็นอยู่แบบนี้มานาน แต่ในขณะที่กำลังคุยกันอย่างออกรสอยู่นั้น พลัน ทิดจันก็แผดร้องเสียงหลง เมื่อเสือโคร่งตัวมหึมากระโดดเข้าตะครุบ กระชากร่างของทิดจันจนหงายท้อง แล้วถูกลากออกไปทางป่าที่เพิ่งจะพากันออกมาเมื่อสักครู่ วงสนทนาแตกกระเจิง ต่างพากันอกสั่นขวัญแขวน แต่ด้วยสัญชาตญาณของพรานป่าก็พากันวิ่งตามหลังเจ้าเสือมหาภัย ที่กำลังลากร่างของทิดจันไปอยู่ไม่ห่างนัก พรานอาจกระชับปืนลูกซองในมืออย่างร้อนรน วิ่งติดตามเจ้าเสือร้ายนั้นไปอย่างไม่หวาดหวั่น โดยมีเพื่อนพรานวิ่งตามติดอย่างไม่ลดละ เสียงปืนดังระงมตามหลัง หวังจะให้เจ้าเสือมหาภัยนั้นตกใจตื่น แล้ววางร่างของทิดจัน แต่ก็เหมือนมันจะไม่ตื่นตระหนกกับเสียงปืนที่ไล่หลังตามอย่างกระชั้นชิดแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าพวกพรานที่ไล่ล่าตามหลังมากระชั้นชิดเกินที่มันจะลากร่างของทิดจันต่อไปได้ เจ้าเสือโคร่งลายพาดกรอนก็ทิ้งร่างของทิดจันลงแล้วกระโจนหายวับไปกับความมืด ทุกคนต่างกรูกันเข้าไปหาร่างของทิดจันที่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และมีเลือดอาบแดงเถือกไปเกือบทั่วตัว พรานอาจรีบตะโกนบอกพรานผุยกับทิดแสงเข้าไปหามเอาร่างของทิดจันแล้วบอกให้คนที่เหลือกับตนเองคอยระวังหลังในขณะที่หามร่างของทิดจันกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากช่วยกันตรวจดูอาการและบาดแผลของทิดจันแล้วตาปุ่นได้เอ่ยออกมาว่า ข้านี่แปลกใจจริงๆเพราะนับสิบปีแล้วที่หมู่บ้านของพวกเราไม่มีสัตว์ป่าออกมาให้เห็น ขนาดข้าอยากจะกินลาบกระต่ายสักตัว ยังต้องดันด้นเข้าป่าไปตั้งไกลโข แล้วเสือมันออกจากป่ามาหากินในหมู่บ้านของเรานี้ได้อย่างไร เพราะสัตว์ป่าที่มันจะหากินอยู่ในป่านั้นก็มีตั้งมากมาย ตาปุ่นเอ่ยออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจซึ่งผู้ใหญ่อ่างก็ได้พูดออกมาด้วยความแปลกใจเช่นเดียวกันว่า ก็นั่นสิตาปุ่นข้านี่ก็คิดสงสัยอยู่เหมือนกันและนี่ข้าก็ไม่แน่ใจนะว่า เจ้าเสือมหาภัยตัวนี้มันจะหวนกลับมาอีกหรือไม่นะเพราะหมู่บ้านของเราก็อยู่ใกล้ป่ามากกว่าหมู่บ้านอื่นในแถบนี้เสียด้วย และถ้าเกิดมันหวนกลับมาอีกเราจะมีวิธีป้องกันหรือจัดการกับมันอย่างไร เพราะถ้าขืนปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆหมู่บ้านของพวกเราจะต้องอยู่ไม่เป็นสุขเป็นแน่ ผู้ใหญ่อ่างพูดเหมือนจะขอความเห็น ซึ่งลุงคำมีที่นั่งอยู่ข้างๆก็ได้มีความคิดเห็นออกมาว่า ตอนนี้เจ้าเสือตัวนั้นมันก็หนีไปแล้วมันตกใจกับเสียงปืนที่ไล่ตามหลังมันขนาดนั้นน่ะข้าว่า มันก็คงจะขยาดไม่กล้าหวนกลับมาอีกแน่ละ รอดูไปอีกสักระยะเถอะผู้ใหญ่เพราะนานแล้วที่พวกเราไม่เคยเห็นเสือเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเรานะ ผู้ใหญ่อ่างฟังแล้วก็พยักหน้าพลางหันไปทางพรานอาจที่กำลังเอายาสมุนไพรที่บดแล้วโปะลงบาดแผลของทิดจันทร์แล้วถามออกมาว่า แล้วพรานอาจคิดเห็นเป็นอย่างไรล่ะข้าเองก็หวาดหวั่นและมองไม่เห็นทางใดนะเพราะห่วงชาวบ้านทั้งลูกเล็กเด็กแดงตลอดทั้งวัวควายที่อยู่ตามคอกของชาวบ้านด้วยนะ พรานอาจเมื่อได้ยินจึงได้ให้ความเห็นออกมาว่า นี่ก็นานนับสิบกว่าปีแล้วที่หมู่บ้านของพวกเราไม่เคยมีเสือหรือสัตว์ป่าใดๆเข้ามา ข้าเองก็สงสัยอยู่นะว่า เจ้าเสือโคร่งตัวนี้มันอาจจะบังเอิญผ่านเข้ามา และคงมาเห็นกลุ่มของพวกเรากำลังเผลอ เลยได้โอกาสเข้าทำร้ายนะ ก็เอาตามที่ตาปุ่นแกว่านั้นก่อนส่วนพวกข้าที่เป็นพรานก็จะคอยสังเกตการให้ในแต่ละวันและคืน ถ้ามันหวนกลับมาอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีเถอะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อ่างนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยออกมาว่า เออก็ดีข้าก็คิดอยู่เหมือนกัน งั้นก็เอาตามที่พรานอาจว่ามานะแต่ก็อย่าพากันประมาทละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเรียกประชุมชาวบ้านอีกทีนะเกรงว่าจะพากันหวาดวิตกจนไม่เป็นอันทำมาหากินเอาละ ช่วยกันพาทิจันกลับบ้านเถอะพรุ่งนี้ค่อยตามไปดูอาการอีกที เมื่อตกลงกันเป็นที่เข้าใจแล้วพรานอาจและคณะก็พาทิจันกลับเข้าบ้านแล้วจึงได้แยกย้ายกันกลับไป หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นได้ไม่ถึงสิบวันเจ้าเสือมหาภัยตัวเดิมได้หวนกลับมาอาละวาดอีกโดยได้เข้ากัดวัวควายของชาวบ้านแล้วลากออกไปกินสองสามคืนติดติดกันจนชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาไม่เป็นอันทำมาหากินซึ่งผู้ใหญ่อ่างก็กระวนกระวายใจเป็นอย่างมากจึงได้บอกให้ลุงคำมีไปบอกกล่าวพรานอาจและพรรคพวกมาพบ เพื่อปรึกษาและหาทางป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ก่อนเที่ยงเมื่อเห็นว่าพรานอาจพร้อมทั้งคณะนายพรานของหมู่บ้านที่ลุงคำมีได้ไปบอกกล่าวพากันมาที่บ้านของผู้ใหญ่อ่างพร้อมหน้ากันแล้วผู้ใหญ่อ่างจึงได้เริ่มการปรึกษาหารือ ทุกคนก็ทราบดีแล้วนะว่าขณะนี้หมู่บ้านของพวกเรากำลังเดือดร้อนเพราะเจ้าเสือตัวนั้นได้หวนกลับเข้ามากินวัวกินควายของคนในหมู่บ้านอีกจนพากันเดือดร้อนไปทั่ว ข้าก็เห็นแต่พวกเรานี่แหละนะที่พอจะช่วยคลี่คลายเหตุเดือดร้อนนี้ได้ ก็เลยอยากขอความเห็นว่าพวกเราจะพอมีแนวทางใดในการขจัดความเดือดร้อนนี้ได้อย่างไร ใครมีแนวทางใดก็พูดออกมาได้เลยขณะนี้ชาวบ้านกำลังรอการช่วยเหลืออยู่ ช้าไม่ได้แล้วนะคืนนี้ก็ไม่แน่ว่าเจ้าเสือตัวนั้นจะเข้ามารังควานอีกหรือไม่ พวกเราจะต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะค่ำในวันนี้นะเมื่อเห็นว่าควรจะทำอย่างไรก็ให้รีบจัดการนะ ข้าจะได้เรียกประชุมชาวบ้านก่อนที่จะค่ำในวันนี้ ตาปุ่นซึ่งนั่งเงียบๆฟังอยู่ข้างๆลุงคำมีได้หันไปทางพรานอาจแล้วถามออกมาว่า พรานอาจคิดว่าพวกเราควรจะทำอย่างไรดีล่ะ พอมีหนทางใดที่จะจัดการเจ้าเสือตัวนี้ได้ไหม พรานอาจหันไปทางพรานผุยก่อนจะพูดออกมาว่า ก็คงต้องจัดเวรยามละลุงผู้ใหญ่ วางใจเถอะเดี๋ยวข้าจะจัดการให้ ผู้ใหญ่อ่างมีท่าทีโล่งใจก่อนจะพูดออกมาว่า เออดีแล้วพรานอาจ งั้นในการจัดคนเฝ้าเวรยามข้าขอให้เป็นหน้าที่ของพรานอาจก็แล้วกันนะ จะจัดใครเฝ้าเวรยามอย่างไงก็เอาที่พรานอาจจะเห็นสมควรแหละนะ เพราะพรานอาจและพวกเราซึ่งเป็นพรานกันทุกคนต่างก็รู้ดีว่าใครมีฝีมือในการเป็นพรานมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็เริ่มเฝ้าเวรยามกันในคืนนี้เลยนะ คงจะต้องเฝ้าเวรยามดูแลหมู่บ้านไปจนกว่าเหตุการณ์จะสงบนั่นแหละ ยังไงก็ขอพึ่งพวกเรากันทุกคนล่ะนะ พรานอาจอารับปากพร้อมกับหันไปทางพรานผุยและพรานทุกคนที่นั่งอยู่พร้อมหน้าจึงได้ร่วมกันวางแผนตั้งรับโดยเห็นว่าเจ้าเสือโคร่งตัวนั้นทุกครั้งที่ออกมามันมักจะมาจากทางป่าที่เคยเข้าไปล่าสัตว์ ก็แสดงว่ามันอาศัยอยู่ในป่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่ไกลนัก แต่อาจจะอยู่ลึกเข้าไปอีก จึงตกลงที่จะพากันคอยดักซุ่มมันที่ปากทางที่จะเข้าหมู่บ้าน เมื่อเข้าใจในการวางแผนเป็นอันดีแล้ว ก็ได้ไปแจ้งแผนการให้ผู้ใหญ่อ่างทราบเพื่อจะได้เตรียมเรียกประชุมชาวบ้านก่อนจะค่ำ แล้วจึงได้แยกย้ายกันกลับไปเตรียมความพร้อมในการทำงาน หลังจากผู้ใหญ่อ่างเรียกประชุมชาวบ้านจนชาวบ้านเข้าใจในการวางแผนป้องกันตลอดจนได้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันในช่วงที่มีการเฝ้าระวังภัยของหมู่บ้านดีแล้วทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านท่ามกลางความหวาดหวั่นต่ออันตรายจากเจ้าเสือมหาภัยนั้นซึ่งไม่รู้ว่ามันอาจจะเข้ามาในหมู่บ้านตอนไหน ผ่านไปสองคืนสองวันที่ไร้วี่แววของเจ้าเสือเพชฌฆาต แต่พรานอาจและพรรคพวกก็ไม่ละความพยายามที่จะนั่งคอยดักซุ่มรอเจ้าเสือมหาภัยนั้นอย่างใจจดใจจ่อ ในคืนที่สามพรานอาจนั่งนิ่งอยู่บนเตียงไม้ไผ่ซึ่งเป็นจุดดักซุ่มในเส้นทางที่จะเข้าสู่หมู่บ้าน สายตามองออกไปทางแนวป่าที่เห็นลิบลับไปทางป่าใหญ่ ในขณะที่ดวงตะวันกำลังเคลื่อนคล้อยลงต่ำจนเจียนจะลับยอดไม้ ทิดแสงได้เอ่ยปากถามออกมาว่า นี่พรานอาจ เสือมันจะรู้ว่าพวกเรามาคอยดักจัดการมันไหมนี่ นี่ก็ผ่านมาสองคืนสองวันแล้วที่ไม่เห็นร่องรอยของเสือตัวที่ว่านั้นเข้ามา หรือว่ามันไม่กล้าที่จะหวนกลับมาอีกแล้วหรือไม่ มันก็อาจหันไปหากินในทางอื่นแล้วเพราะหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นมายังไม่เห็นว่ามีบ้านหลังใดถูกเสือเข้ามารังควานอีกเลย พรานอาจหันกลับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะฮือๆแล้วพูดออกมาว่า <laughs> แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าเสือมันจะมาหรือไม่นะ คงต้องรอดูว่ามันจะมาหรือไม่ล่ะนะถ้ามาก็เห็นถ้าไม่มาก็ไม่เห็นก็คงต้องรอดูอีกนั่นแหละ ยังไงก็ต้องไม่ประมาทไว้ก่อนละ ยังไม่ทันที่พรานอาจจะหันกลับไปทิดสุก็พูดออกมาว่า แต่ข้าว่ามันต้องหวนกลับมาแน่ละ ยังเสียวไม่หายที่ข้าเห็นรอยเท้าของมันในคอกควายของทิดแย้มน่ะรอยมันจะใหญ่กว่าชามข้าวเลยนะพรานอาจ พรานอาจเมื่อเห็นท่าทีของทิดสุขแล้วจึงได้พูดออกมาว่า โดยปกติแล้ว เสือมันมักจะเข้ามาในหมู่บ้านก็ต่อเมื่อคนเข้านอนหรือในท่ามกลางความสงัดเงียบภายในหมู่บ้านเพราะเสือมันก็รู้จักระแวดระวังภัยเหมือนกันและมีความฉลาดไม่น้อยเลยนะจะมาหรือไม่นั้นคืนนี้พวกเราอาจจะได้คำตอบนะเอาละ พากันอยู่เงียบๆเถอะ พรานอาจหันกลับไปนั่งอยู่เงียบๆสายตาพรางสำรวจสภาพแวดล้อมไปรอบๆด้าน ซึ่งคณะพรานป่าของหมู่บ้าน ต่างก็เฝ้าระวังและอยู่ในความเงียบ จนทำให้ทั้งหมู่บ้านเงียบสงัดเหมือนปราศจากผู้คน ค่ำคืนของวันข้างแรมเงียบสงัดกับลมหนาวที่พัดผ่านจนหนาวเหน็บ แต่ก็ยังพอมีความสว่างจากแสงของดวงดาวที่พร่างพราวอยู่เกลื่อนฟ้า ซึ่งช่วยทำให้สังเกตเห็นสภาพแวดล้อมได้พอสมควร เจ็ดแปดคนนั่งนิ่งเฝ้าสังเกตการด้วยความไม่ประมาท แม้เสียงลมหายใจท่ามกลางเสียงริ่งเรไรที่ดังระงมก็แทบจะไม่ได้ยิน ประมาณห้าทุ่มเศษ สายตาทุกคู่ก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่กลางทุ่งหญ้าที่เวิ้งว้างถัดจากชายป่าเข้ามา ไกลจากหมู่บ้านเพียงสายตาสังเกตได้ และกำลังมุ่งตรงมาทางหมู่บ้าน หัวใจของคณะพรานอาจเต้นตึกๆหากแต่พรานอาจยังคงนั่งนิ่งสังเกตดูอย่างไม่หวั่นไหว พร้อมกับกระชับปืนลูกซองยาวขึ้นเตรียมพร้อม เพียงแต่รอให้สิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวเข้ามานั้นอยู่ในระยะที่จะยิงได้ สักพัก แขกผู้มาเยือนในยามวิกาลก็มายืนหันหน้าไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีเหมือนจะให้มั่นใจว่าไม่มีใครเห็นแล้ว ทิศสุขขยับร่างเข้าหาพรานอาจเหมือนอัตโนมัติจนได้ยินเสียงหายใจด้วยความตื่นเต้นพร้อมกับได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเสือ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 พรานอาจเสือเสือมันมาแล้ว พรานอาจไม่พูดแต่รีบเอามือกระตุกแขนของทิศสุขให้อยู่เงียบๆพลางเพ่งสายตาจ้องจับร่างของเจ้าเสือมหาภัยที่กำลังเดินย่างกายเข้ามาแบบย่ามใจ พรานอาจและทุกคนกระชับปืนในมือเตรียมพร้อมรอให้เสือเดินเข้ามาในระยะที่จะเผด็จศึกและฟังคำสั่งยิงจากพรานอาจ เมื่อเจ้าเสือลายพาดกรอนย่างกายอย่างองอาจหน้าหวาดหวั่นเข้ามาห่างจากคณะของพรานอาจไม่ถึงสิบเมตร แล้วพรานอาจก็ให้สัญญาณยิงพร้อมกับปล่อยกระสุนจากปืนลูกซองยาวเข้าใส่อย่างมั่นใจตามมาด้วยเสียงปืนทั้งของทิศสุขและทุกทุกคนที่สาดกระสุนเข้าใส่จนเจ้าเสือร้ายผงาหงายร้องโฮกแล้วล้มตึงจนฝุ่นคลุ้งแต่แทนที่มันจะแน่นิ่งสิ้นใจด้วยหากระสุนกลับถลันลุกขึ้นยืนตัวคำรามลั่นอย่างโกรธแค้น แต่ยังไม่ทันที่มันจะกระโจนเข้าใส่ผู้ซุ่มยิงอย่างเคียดแค้น กระสุนชุดต่อมาก็สาดเข้าใส่จนมันล้มหงายกลิ้งสลือกสลนตั้งตัวไม่ติดพลางคำรามลั่นอย่างเดือดดาลแต่ก็ไม่วายที่จะสละลุกยืนตัวเพื่อจะทะยานเข้าหาพวกของพรานอาจสมฉายาของชาติเสือ แล้วก็ทะยานถึงซุ้มเฝ้ายามจนเตียงไม้ไผ่หักเสียงดังโครมจนคณะของพรานอาจแตกกระเจิง เสียงของทิดแสงร้องลั่นร่างกระเด็นแล้วตาลีตาลานจะลุกขึ้นวิ่งหนีเจ้าเสือมหาภัยไม่รอให้เสียโอกาส มันก้มหัวค้อมขาหน้าลงเตรียมจะโจนทะยานเข้าซ้ำเหมือนได้ใจ แต่ก็ช้ากว่ามือของพรานผุยที่เหนี่ยวไกสาดกระสุนเข้าใส่จนมันชะงักงันหงายหลังไม่เป็นท่าฝุ่นตลบคราคลุ้งจนแทบจะมองไม่เห็น ทิดสุขกับลุงจานมือสั่นงันงกบรรจุลูกกระสุนผิดผิดถูกถูกกว่าจะยกปืนขึ้นยิงได้เจ้าเสือร้ายก็ทะยานหายเข้าไปในความมืด เมื่อเหตุการณ์สงบลงเสียงโกลาหลก็ตามมาเมื่อได้ยินเสียงร้องโอดโอยของทิดแสงในสภาพที่เลือดอาบไปเกือบทั่วตัว ทุกคนต่างวิ่งเข้าไปประคองให้ลุกขึ้นแล้วช่วยกันพยุงมานอนที่เตียงไม้ไผ่อีกตัว สักพักชาวบ้านทั้งหลายก็เข้ามาสมทบด้วยอาการอกสั่นขวัญแขวนและต่างก็พากันมาสอบถามจนอื้ออึง ทิดแสงถูกกรงเล็บของเจ้าเสือโคร่งตะปบเข้าหน้าอกอย่างจังจนเห็นผิวหนังฉีกขาดเป็นแผลเวอะหวะจนต้องเบือนหน้าหนีจากนั้นจึงช่วยกันหามร่างของทิดแสงไปยังบ้านของผู้ใหญ่อ่างเพื่อจัดการเกี่ยวกับบาดแผล พรานอาจพร้อมด้วยคณะตลอดทั้งชาวบ้านหลายคนที่วิ่งเข้ามาสมทบ ต่างพากันถือคบเพลิงและไฟฉายเพื่อเดินสำรวจดูร่องรอยของเจ้าเสือโคร่งด้วยคิดว่ามันคงจะได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อย และต้องมีบาดแผลจากกระสุนปืนที่สาดเข้าใส่ไปทั่วร่าง แต่ทุกคนก็ต้องแปลกใจ เพราะจะเห็นเลือดของเจ้าเสือร้ายเรี่ยราดตามพื้นดินแม้สักหยดก็ไม่มี เช้าวันต่อมาคณะของพรานอาจรวมทั้งหมู่ชาวบ้าน ต่างก็พากันออกมาเดินหาร่องรอยเลือดของเจ้าเสือโคร่งอีกครั้งเพราะยังไม่แน่ใจ และต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเพราะไม่เห็นเลือดของเจ้าเสือตัวนั้นแม้แต่น้อย มันเป็นไปได้อย่างไรพรานอาจโดนยิงขนาดนั้นน่ะ จะเห็นเลือดของเจ้าเสือโคร่งนั้นสักหยดก็ไม่มีข้านี่สงสัยจริงๆ ผู้ใหญ่อ่างเอ่ยออกมาด้วยความคลางแคลงใจ ซึ่งพรานอาจก็ไม่ต่างกันและได้พูดออกมาว่า ก็นั่นสิผู้ใหญ่ ข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะ แต่ข้าว่า มันคงไม่หวนกลับมาที่หมู่บ้านของพวกเราอีกแล้วล่ะ โดนเข้าขนาดนั้นนะ แม้จะไม่มีเลือดให้เห็นแต่มันก็เจ็บตัวไม่น้อยเลยนะ ผู้ใหญ่อ่างทำหน้าขมวดก่อนจะถามออกมาอีกว่า แล้วพวกเราจะทำอย่างไรต่อไปอีกล่ะนี่พรานอาจนี่ข้ายังไม่แน่ใจนะว่าเจ้าเสือตัวนั้นน่ะมันจะหวนกลับมาอีกหรือไม่นะ พรานอาจหันไปมองพรานผุยเพื่อจะขอความเห็นซึ่งพรานผุยก็เข้าใจ จึงได้เสนอความคิดขึ้นมาว่า เมื่อยังไม่แน่ใจว่าเจ้าเสือนั้นจะหวนกลับมาอีกหรือไม่ก็ต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังต่อไปอีกสักสองสามวันเถอะ ถ้าในสองสามวันดังกล่าวเจ้าเสือตัวนั้นไม่หวนกลับมาก็ค่อยยุติการอยู่เวรเฝ้ายามหรือใครจะว่าอย่างไร ก็ดีนะ เพราะข้าเชื่อว่า ชาวบ้านคงจะยังไม่คลายหวาดหวั่นเป็นแน่ ทิดสุขพูดออกมาเพราะเห็นด้วยกับความคิดของพรานผุย ฝ่ายพรานอาจจึงได้หันมาทางผู้ใหญ่อ่างซึ่งผู้ใหญ่อ่างก็ได้เห็นด้วยและได้พูดออกมาว่า ก็น่าจะดีตามที่พรานผุยว่ามานะเพราะเหตุการณ์ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นหยกๆชาวบ้านจึงน่าจะมีความกังวลและหวาดผวาอยู่ยังไงก็ขอให้พวกเราช่วยอยู่เฝ้าเวรยามกันต่อไปอีกสักสองสามวันนะ ถ้าในสองสามวันนี้เจ้าเสือมหาภัยนั้นไม่หวนกลับมาก็แสดงว่ามันไม่กล้าหวนกลับมาอีกแล้ว หรือพรานอาจจะว่าอย่างไรล่ะ พรานอาจไม่ได้ฟังความคิดเห็นจึงพูดออกมาว่า งั้นก็เอาตามที่ว่าแหละนะผู้ใหญ่ เพราะข้าเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่า ขอให้พวกเราอยู่เวรยามต่อไปอีกสักสองสามวัน เพื่อจะให้ชาวบ้านคลายความหวาดผวาลงบ้าง แล้วค่อยว่ากันอีกทีเอาตามนี้นะ เมื่อพรานอาจพูดจบลงทั้งผู้ใหญ่อ่างและทุกๆคนต่างก็เห็นด้วย แล้วผู้ใหญ่อ่างก็ได้พูดสำทับขึ้นมาอีกว่า เป็นอันว่าพวกเราตกลงที่จะอยู่เฝ้าเวรยามกันต่อไปอีกตามที่ว่านะเอาละ พากันไปดูอาการของทิดแสงกันเถอะถ้าอย่างไงจะได้ช่วยกันหามทิดแสงกลับบ้านด้วย และอย่าลืมพากันไปเยี่ยมดูอาการของทิดแสงจนกว่าจะหายดีด้วยนะ ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต ตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ